ตอนนี้คุณยายอ่อนกำลังสิตำหมากหุ่งสู่กินเด้อค่ะ เพิ่นน่ะพิถีพิถันแท้ๆ เด้อ เพิ่นเฮ็ดนะ
รอให้อันแกงหน่อไม้สิก่อน
ตอนนี้เพิ่นกำลังเตรียมเครื่องสิตำหมากหุ่ง ใส่มะเขือ มะเขือเทศ
บ่แล้ว
มะเขือเทศ เพิ่นก็ใส่มะนาว มะนาว พวมสิลังสิตำ รอแกงหน่อไม้จักหน้อยหนึ่ง ยายออดกำลังสิแกงหน่อไม้อยู่นี่ กินง่ายแก่ๆ มันจั่งแซ่บ เพิ่นว่า กินแบบว่า กินแบบบ่าวทองอะนะ แบบ
กินส้มตำ เดี๋ยวคุณยายตำให้กิน
กองข้าวน้อยนะ เพิ่นอย่าเฮ็ดซ่าเลยเด้อ คันเพิ่นได้เคยฟังเรื่องกองข้าวน้อยนะ ให้ฮู้จักแหน่เด้อ คำว่ากองข้าวน้อยเป็นแนวใดนะ <laughs> อย่าเฮ็ดบ่อยเลยเด้อ
บ่อยแกงหน่อไม้สุกพุ้นละ
กองข้าวน้อยฆ่าแม่ อันนี้กองข้าวใหญ่ฆ่าลูก <laughs> ผู้ข้าก็บ่ต้องเว้าหลาย เพราะว่าจักหน่อยเพิ่นสิด่าหัว เพิ่นสิบ่ให้กิน แต่ว่าก็บ่ยากดอกค่ะ บ่ให้กินก็ซ่าง ก็ไปนำหมื่นสักอย่างนะคะ โอ้ย เส้นบักหุ่งก็จักเรียบร้อย เจอตั้งแต่คนมันเด้ มีแต่ผู้ยายอยู่ซื่อๆ มีแต่ผู้ข้าแหละอยู่ซื่อ